ท่านผู้ชมคะในช่วงชวนคิดชวนคุยของเราในวันนี้นะคะ กลับมาพบกับในเรื่องราวของพลังงานสะอาดค่ะ ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นตอนที่ 4 แล้วนะคะ ที่เราได้พูดคุยกันในเรื่องของพลังงานสะอาดค่ะ ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการนะเราได้มีการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาล สู่การปฏิบัติไปให้ถึงสถานศึกษา ภายใต้การนำของท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ท่านสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติค่ะ ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ นอกจากนั้นนะคะ ก็จะมีท่านว่าที่ร้อยตรีดรธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ที่ท่านได้เห็นถึงความสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายสำหรับการใช้พลังงานสะอาดค่ะ โดยที่เราเนี่ยมีความมุ่งหวังมากๆเลยนะคะ ที่จะช่วยให้โรงเรียนสามารถที่จะลดรายจ่ายในเรื่องของค่าไฟฟ้าลงได้ แล้วก็สามารถนำงบประมาณไปใช้ในการจัดการศึกษาให้กับนักเรียนได้เรียนดีมีความสุขตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากทางการไฟฟ้านครหลวงที่จะมาพูดคุยกับเรา และในวันนี้ค่ะต้องขอต้อนรับนะคะ ท่านรองผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวงค่ะ ท่านจตุรงค์สุริยาศศินค่ะท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ถือได้ว่าได้รับเกียรติจากท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ท่านจะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับเรื่องการใช้พลังงานสะอาด โดยเฉพาะในเรื่องของโครงการในการติดตั้ง แล้วก็บำรุงรักษาอุปกรณ์นะคะสำหรับการใช้ในการประหยัดพลังงานในระบบของการผลิตไฟฟ้า จากพลังงานทดแทนนะคะ หรือว่าพลังงานทางเลือกของทางการไฟฟ้านครหลวงนั่นเองค่ะ ท่านคะถามนิดนึงสำหรับโครงการที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ อยากให้ท่านพูดถึงโครงการนี้ให้เราได้รับทราบกันสักนิดนึงค่ะ
ครับ <coughs> ก็เป็นโครงการดีๆ อีกโครงการหนึ่งนะครับที่การไฟฟ้านครหลวงเนี่ยมอบให้กับส่วนราชการนะครับ เป็นเรื่องของการที่การไฟฟ้านครหลวงเนี่ย เราจะเป็นผู้ลงทุนติดตั้ง ระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับโดยที่ หน่วยงานราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะครับหรือมหาวิทยาลัยหรือโรงพยาบาลที่สังกัด ที่ เป็นราชการนะครับในมิตินี้เนี่ยทางการไฟฟ้าเราออกค่าใช้จ่ายให้ 100% นะครับนั่นก็หมายความว่า
ค่ะ
จะมีผู้ที่มาติด ตั้งแผงโซล่าบนหลังคาและนำพลังงานจากแสงอาทิตย์เนี่ยมาให้ท่านใช้โดยไม่ต้องลงทุนเลยครับ
นะคะก็ถือได้ว่าเป็นโครงการที่สามารถที่จะใช้พลังงานทดแทนหรือพลังงานทางเลือกมาใช้เพื่อหลักสำคัญในการลดรายจ่ายเรื่องของค่าไฟฟ้านะคะพลังงานไฟฟ้าคราวนี้ท่านคะสำหรับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นโรงเรียนในสังกัดของสพฐเองหรือว่าโรงเรียนหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่สนใจนะคะสมัครเข้าร่วมโครงการกับทางการไฟฟ้านครหลวงน่ะจะต้องทำอย่างไรบ้างแล้วก็มีการกำหนดไหมคะว่าจะต้องเป็นโรงเรียนในขนาดไหนกำหนดพื้นที่เฉพาะในกรุงเทพหรือในเขตปริมณฑลหรือเปล่าหรืออย่างไรบ้างคะท่าน
พลัง งานไฟฟ้าใช่ครับ ครับ ครับ ในช่วงเริ่มแรกเนี่ยเราก็
ค่ะ
พยายามกำหนดในพื้นที่ที่การไฟฟ้านครหลวงเราให้บริการจำหน่ายกระแสไฟฟ้าอยู่ ซึ่งเรามีอยู่ 3 จังหวัดนะครับ
ค่ะ
คือกรุงเทพนนทบุรีและสมุทรปราการนะครับแต่ตอนหลังเราก็ได้รับการร้องขอนะครับจากคน
อืมค่ะ
ที่อยู่นอกพื้นที่ว่าทำไมไม่ให้บริการกับพื้นที่นอกเขตจำหน่ายเราบ้างนะครับ
ค่ะ
เราก็เลยได้หารือกับผู้เกี่ยวข้องนะครับ
อืม
ว่าทางการไฟฟ้านครหลวงเองเนี่ยก็สามารถที่จะดำเนินการได้เช่นเดียวกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราในฐานะที่เป็น ผู้ให้บริการทางด้านของระบบจำหน่ายนะครับ เราก็จะได้สิทธิ์ในการที่จะเป็นผู้ติดตั้ง ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนในประเทศไทยนะสามารถทำได้แต่ต้องได้รับการร้องขอนะเป็นภาคสมัครใจนะครับให้มาร่วมโครงการครับ
อืม ค่ะ ค่ะก็หลักๆนะคะก็ใครที่สนใจสำหรับเข้าร่วมโครงการก็สามารถที่จะเข้ามาได้ด้วยความสมัครใจของทุกท่านเลยนะคะคราวนี้ท่านคะสำหรับในส่วนของโรงเรียนในสังกัดสพฐของเราเนี่ยเข้าร่วมในโครงการของทางการไฟฟ้านครหลวงเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ มีเยอะแล้วหรือยังแล้วก็ตอนนี้อยู่ในส่วนของการดำเนินงานขั้นตอนไหนบ้างแล้วคะ
ครับจริงๆเนี่ยก็มีผู้สมัครมาในอดีตเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
เราเองก็เคยโรดโชว์นะครับไปเชิญ ผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัดสพฐเนี่ยมาจัดสัมมนาบ่อยครั้งนะแล้วก็มีการเชิญชวนพูดคุย แล้วก็มีการยื่นเรื่องสมัครเข้ามาในก่อนหน้านี้แล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่ช่วงนั้นเนี่ยอาจจะนโยบายของสพฐเองเนี่ยก็ยังไม่มั่นใจว่า
อืมค่ะ
อำนาจการลงนามหรืออำนาจในการตัดสินใจเนี่ยจะเป็นของผู้ใดนะครับ หลังจากที่ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้กรุณาที่จะให้มีการทำ
ค่ะ
MOU เป็นแบบเป็นทางการเมื่อวันที่
ค่ะ
29 พฤษภาคม ก็เกิดความมั่นใจขึ้นว่าการทำแบบนี้ไม่ได้ขัดระเบียบอะไรนะครับ แล้วก็ไม่ได้ผิด ในเงื่อนไขต่างๆนะครับ ก็ท่านก็ไฟเขียวว่าสามารถดำเนินการได้ นั่นก็แปลว่า โรงเรียนที่ยังค้างอยู่ในระบบของเราที่มีการคอนแทคก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณ 200 โรงเรียนเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ ก็สามารถเริ่มดำเนินการได้จริงนะครับ ตอนนี้เราก็เลยมีการดำเนินการไปแล้วโดยประมาณถึงวันนี้ประมาณ 20 โรงเรียนแล้วครับ ที่เราติดตั้งเสร็จแล้วและอยู่ในช่วงการทดลองจ่ายไฟอยู่ครับ
อืมค่ะซึ่งถือได้ว่าอย่างที่บอกค่ะพอมีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือว่า
ครับ
MOU ก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับทุกๆหน่วยงานโดยเฉพาะโรงเรียนนะคะที่ก่อนหน้านี้ก็จะมีข้อกังวลนั่นนู่นนี่นะคะเพราะนั้นตอนนี้ก็สามารถที่จะวางใจได้แล้วก็ที่สำคัญนะคะเราได้คุยกันในส่วนของทั้งเรื่องของข้อกฎหมายแล้วก็แนวทางการปฏิบัติไปแล้วนะคะเมื่อช่วงตอนที่1นะคะเพราะว่าเราได้มีการพูดคุยกับท่านรัฐกรฟ้องเสียงนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักนิติการด้วยนะคะที่มาทำความเข้าใจในเรื่องของกฎหมายนะคะข้อกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการที่เรานั้นจะต้องมาใช้ในโครงการพลังงานสะอาดนั่นเองค่ะ
ใช่ใช่ ครับ
ท่านรองคะในส่วนนี้ การดำเนินการต่างๆ มันจะต้องมีประเด็นคำถามที่เกิดขึ้น ประเด็นคำถามไหนบ้างคะท่านรองคะที่เกิดขึ้นมาบ่อยๆ แล้วจะต้องมาคอยตอบคำถามแบบนี้ให้กับโรงเรียนได้คลายข้อสงสัยหรือคลายกังวลบ้างคะ
ครับคำถามที่แรก ๆ เลยคือ แน่ใจนะครับว่าโรงเรียนไม่ต้องจ่ายตังค์
<laughs> สำคัญเลยค่ะท่าน
นะครับสำคัญเลยเราก็บอกว่าแน่ใจครับทางการไฟฟ้าเราเป็นผู้ลงทุนนะครับเขาก็คำถามต่อไปว่าอ้าว
ค่ะ ค่ะ
แล้วอยู่ๆการไฟฟ้ามาลงทุนน่ะ อยู่ๆขายไฟน้อยลงนะฮะแล้วมาลงทุนตรงนี้การไฟฟ้าจะได้ประโยชน์ยังไง
อืมค่ะ
นะครับเราก็เรียนว่าตรงนี้เนี่ยเราก็ยังได้ประโยชน์อยู่นะครับ เป็นประโยชน์ในเรื่องของการใช้พลังงานสะอาดคือปกติเนี่ยเราการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยเราจะซื้อไฟจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับมาติดตั้งระบบจำหน่ายแล้วก็จำหน่ายกระแสไฟฟ้าให้กับลูกค้าของเรานะครับซื้อมาขายไปเหมือนเป็นยี่ปั๊วนะครับซื้อไฟมาแล้วขายไฟออกโดยมีระบบเสาสายอยู่นะครับแต่ตรงนี้มันจะอีกโมเดลหนึ่งคือเรารับไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อื
นะครับและเอามาจำหน่ายนะครับเพราะฉะนั้น
ม ค่ะ
รูปแบบโมเดลมันก็จะเปลี่ยนไปว่าแทนที่เราจะซื้อไฟจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิต กลายเป็นว่าเราลงทุนติดตั้ง แผงผลิตพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเพื่อที่จะเอามาใช้นะครับแต่คำว่าจำหน่ายเนี่ยไม่ใช่เป็นการจำหน่ายออกไปนะครับเป็นการใช้
ค่ะ
ในสถานที่นั้นนะครับ
อืม
ไฟที่เหลือจะไม่สามารถออกไปนอกระบบได้เป็นการใช้เพื่อลดค่าไฟในหน่วยงานนั้นๆนะครับตรงนี้ก็สามารถทำได้ตามระเบียบนะครับโดยทางสพฐ.เองเนี่ยก็สามารถนำงบสาธารณูปโภคเนี่ยที่เคยชำระค่าไฟปกติเนี่ยมาชำระ
ค่ะ ค่ะ
ค่าบริการผลิตไฟฟ้า
อืมค่ะ
นะครับค่าบริการ ติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นะฮะซึ่งตรงนี้เราถือว่าสามารถนำงบสาธารณูปโภคมาชำระได้อย่างถูกต้องทุกอย่างนะเพราะฉะนั้นประเด็นคำถามก็คือไม่แน่ใจนะว่าไม่ต้องชำระเงินนะฮะเรื่องของการไฟฟ้าได้อะไรนะฮะแล้วก็เรื่องของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อนาคตทางโรงเรียนจะต้องบำรุงรักษาเองหรือเปล่านะครับเราเรียนว่าตรงนี้เนี่ยสัญญาของเราเนี่ย20
อืมค่ะ
ปีโดยประมาณนะครับ
ค่ะ
จะมีแล้วแต่โครงการบางโครงการเนี่ยต้องใช้สัญญา 20-25 ปีนะครับโดยประมาณแต่โซล่าเนี่ยจริงๆมีอายุ cover นะฮะจะได้ถึง 30 ปีนะครับ
อื ม
เพราะฉะนั้นในระหว่างที่ อยู่ระหว่างที่ติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราจะดูแลตลอดอายุสัญญานะฮะการดูแลของระบบเนี่ยฮะนอกจากต้องไปล้างแผงอย่างน้อยทุก
ค่ะ
6 เดือนเนี่ยต้องปีนไปทำความสะอาดแผงจะต้องตรวจสอบระบบสายไฟตรวจสอบความปลอดภัยต่างๆนะฮะตรวจสอบตัวอุปกรณ์อินเวอร์เตอร์อุปกรณ์แผงโซลาร์เซลล์ว่ายังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้หรือไม่ถ้าใช้งานไม่ได้เราก็เปลี่ยนให้มันใช้งานได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ดูแลจนตลอดอายุสัญญานะครับแล้วก็ในที่สุดเมื่อครบสัญญาก็จะมีการรื้อถอนอุปกรณ์นั้นออกนะครับโดยที่เราคิดว่าเราก็ไม่อยากที่จะทิ้งภาระเรื่องของการรื้อถอนให้กับทาง
ค่ะ อืมค่ะ
ทางโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะเรารู้อยู่แล้วว่าโซลาร์เซลล์ที่ครบกำหนดอายุสัญญาเนี่ยมันเป็นเหมือนผู้ป่วยติดเตียงแล้วนะครับ
ค่ะ
<laughs> มันเก่าแก่แล้วนะฮะเราก็คิดว่าให้การไฟฟ้ารื้อถอนนะฮะมันมีค่ารื้อถอนด้วยและเรื่องของการส่งทำลายนะครับแผงโซล่าไม่สามารถทิ้งถังขยะได้นะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะจะต้องส่งทำลายอย่างถูกต้องเพราะเป็น ขยะที่เรียกว่าเป็นพิษนะฮะมันจะต้องส่งทำลายให้ถูกต้องซึ่งมีค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากให้ยกภาระเหล่านี้ให้กับทางโรงเรียนนะเราก็จะดำเนินการเป็นผู้รื้อถอนและนำไปทำลายทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะเห็นชัดๆเลยนะคะสำหรับคำตอบจากท่านรองผู้ว่าการนะคะว่าทางโรงเรียนเนี่ยจะไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายและที่สำคัญคุณครูไม่ต้องปีนไปเช็ดเองนะคะเพราะว่าที่นี่เขาจะต้องมีการเข้าไปตรวจนะคะเขาเรียกว่าตรวจคุณภาพตรวจสภาพให้สามารถใช้งานได้ตลอดอายุสัญญาอย่างแน่นอนนะคะนี่ก็ถือได้ว่าใครกังวลนะคะกับหลายๆประเด็นหลายๆเรื่องราวที่เป็นข้อสงสัยของทางสถานศึกษาที่จะเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ด้วยค่ะคราวนี้ในช่วงท้ายค่ะจะขอความกรุณาท่านรองนะคะได้ฝากรายละเอียดในช่องทางของการติดต่อสำหรับโรงเรียนไหนที่มีความสนใจจะเข้าร่วมในโครงการนี้ค่ะ
ครับสำหรับผู้ที่โรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการนะครับท่านสามารถ เดินทางมาโดยตรงเลยก็ได้นะครับมาติดต่อที่การไฟฟ้าเขตธนบุรีนะครับจะมีฝ่ายธุรกิจบริการคุณภาพไฟฟ้าตั้งอยู่ที่นั่นนะครับก็ขอ เข้ามาติดต่อได้หรือนะฮะสามารถทำหนังสือนะครับมาที่ผู้ว่าการของการไฟฟ้านครหลวงเพื่อเข้าร่วมโครงการก็ได้นะครับหรืออาจจะโทรมาสอบถามรายละเอียดก่อนนะฮะเบื้องต้นที่หมายเลข 02 411 2401 นะครับแล้วก็ต่อ 5432 ถึง 4 นะครับ หรือเลขจำง่ายๆครับอาจจะโทร call center ของการไฟฟ้านครหลวงครับที่หมายเลข 1130 เพื่อสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นก็ได้ครับ
ค่ะซึ่งถือได้ว่าวันนี้เราได้รับข้อมูลนะคะที่เป็นประโยชน์สำหรับตอนนี้โรงเรียนหลายๆโรงเรียนที่กำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจก็จะได้ความมั่นใจมากขึ้นสำหรับการเข้าร่วมในโครงการนี้นะคะเพื่อที่เรานั้นจะได้นำพลังงานสะอาดนั้นมาใช้อย่างถูกที่ถูกทางนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับทางสถานศึกษาโดยตรงนะคะวันนี้ซึ่งถือได้ว่าเราได้ความรู้แล้วก็ข้อกระจ่างรวมไปถึงข้อมูลดีๆนะคะในโครงการ
ครับ
Solar Rooftop นะคะของการไฟฟ้านครหลวงค่ะและที่สำคัญวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านจาตุรงค์สุริยาศศินค่ะท่านรองผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวงค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
สวัสดีครับก่อนที่จะทิ้งท้ายนะครับเราก็จะบอกว่าไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์เนี่ยมาทุกวัน
ค่ะ
นะครับผมอยากให้ทางโรงเรียนเนี่ย เร่งนะครับที่จะ ติดตั้งนะครับแสงพระอาทิตย์มาทุกวันและ มาทุกวันนะครับเราช้าเราก็เหมือนเราเสียโอกาสในการลดค่าไฟนะครับค่าไฟที่ลดได้เนี่ยอย่างน้อยก็ 20% ขึ้นไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่านิ่งเฉยนะครับรีบทำหนังสือรีบติดต่อทางการไฟฟ้านครหลวงครับเรายินดีให้บริการ โดยทันทีครับขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งข้อมูลนะคะที่จะทำให้ทุกๆโรงเรียนได้ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้เพราะฉะนั้นมาเข้าร่วมโครงการนี้ไปด้วยกันค่ะ
การติดตั้งโซลาร์เซลล์ไม่ใช่แค่เพียงการติดตั้งแล้วจบไป แต่ยังต้องมีการบำรุงรักษาและทำความสะอาดอุปกรณ์อยู่เป็นประจำ เพื่อให้การผลิตไฟฟ้าทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และมีอายุการใช้งานที่นานขึ้นค่ะ ในการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นอกจากการคัดเลือกอุปกรณ์ที่ดีแล้ว ยังต้องมีการสำรวจหน้างานคำนวณโครงสร้าง เพื่อนำข้อมูลมาออกแบบระบบผลิตพลังงานไฟฟ้า รวมถึงความเชี่ยวชาญของผู้ติดตั้งก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ ที่กล่าวมาทั้งหมดล้วนเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อความคุ้มค่าต่อการลงทุนค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ คือเราต้องรู้พฤติกรรมการใช้พลังงานไฟฟ้าของเราก่อน หรือค่าไฟฟ้าในแต่ละเดือน 2 คือพื้นที่ในการติดตั้ง หรือลักษณะของหลังคาของเราค่ะ 3 คือการคำนวณโครงสร้างและออกแบบโดยละเอียด 4 คือการบำรุงรักษาและดูแลตลอดอายุการใช้งาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยที่ส่งผลให้ควรมีวิศวกรที่มีความเชี่ยวชาญและน่าเชื่อถือในการบำรุงรักษาดูแลระบบ และให้คำแนะนำตลอดอายุการใช้งาน เพื่อความคุ้มค่าที่สุดในการติดตั้งระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ค่ะ เราสามารถให้บริการติดตั้งโซลาร์เซลล์แบบโซลาร์รูฟท็อปตั้งแต่ขนาด 3-10 กิโลวัตต์สำหรับบ้านพักอาศัย และขนาดใหญ่สำหรับอาคารสำนักงาน โรงงานอุตสาหกรรม และโซลาร์ฟาร์มด้วยค่ะ พร้อมบริการให้คำปรึกษาในการเชื่อมต่อระบบพลังงานผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์สำหรับใช้เองและขายกลับคืนการไฟฟ้าค่ะ Ken by MEA คือผู้เชี่ยวชาญในการติดตั้งออกแบบระบบโซลาร์เซลล์พร้อมให้บริการอย่างมืออาชีพ เราจะช่วยสร้างระบบโซลาร์เซลล์ที่ดีที่สุดให้กับท่าน เราช่วยเลือกอุปกรณ์ที่มีมาตรฐาน และช่วยเลือกทีมงานที่เป็นมืออาชีพ โดยได้รับการฝึกอบรมและขึ้นทะเบียนจาก MEA ค่ะ เรามีบริการพิเศษหลังการขาย โดยการล้างแผงประจำปี แถมยังมีระบบออนไลน์ในการติดตามระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าด้วยนะคะ หากพบปัญหาในการผลิตไฟฟ้า เรามีทีมงานที่พร้อมจะเข้าไปแก้ปัญหาให้อย่างรวดเร็ว เพื่อทำให้ระบบโซลาร์เซลล์ของท่านทำงานได้เต็มประสิทธิภาพในทุกๆวันค่ะ ถ้ามีข้อสงสัยหรือสนใจ บริการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทางเลือก Ken by MEA พร้อมให้คำปรึกษาฟรีค่ะ